บ้านผมงูจงอางเขาเรียกปูเบ๊กกระใบ กันและเงือกเฮ้ย อ่าโชว์ให้พี่น้องดูจงอางตัวเล็กก่อนค่ะ
งูงู งูมาแล้วงู
อ่ะค่อยๆล่อค่อยๆดึงออกมา
ลองมึงดูสิได้อีสังแด กราบสบายดีอีกครั้งเนาะวันนี้ก็พบกับต้อมอีกแล้วใน อี พี ต่อมา หลังจากต้อมไปถ่ายในส่วนใน อี พี ที่แล้วเนาะต้อมก็ได้มางานทุ่งสีเนาะ ทุ่งสีเมืองอย่างในอยู่อุดรนี่ คนค่อนข้างว่าหลายหลายพุ่นนะรถติดนะพุ่นนะ สมกับว่าเป็นงานใหญ่อีหลีเนาะนี่ แล้วก็มีอย่างคนอย่างนี้มาถ่ายอยู่นี่นี่ โรงเรียนอย่างพวกนี้ เห็นบอกทุกคนนี่ รถค่อนข้างมาติดหลายเลย แต่ว่าต้อมกับว่า ต้อมกับไอชนะคนก็จอดรถไว้ไกลแล้วก็เดินมาคือเก่าเนาะเพราะว่าย่านเวลาเอารถมาใกล้ๆเวลาเอาสิกลับมันก็ออกยากนะ ตอนนี้ก็ ต้อมกับเราก็ใกล้ชิฮอดทางด้านประตูเข้าละ
ไปไปเราอยู่ตรงหน้างานนะไปเออไปไปเราตรงหน้างานเดี๋ยว
ฮะ โอเคโอเค เดี๋ยวต้อมกับชิยางไปท่าเนาะ โอ้เป็นอย่างนั้นนี่ น้ำเปล่าสิบบาท เบิ่งประตูเนาะพูดนะ คือสิใหญ่อีหลีพี่น้อง โอเคมีแต่ว่าไปฮอดประตูต้อมสิถ่ายให้เบิ่งอีหอมหนึง อยู่ป้ายงานนี่เพิ่นก็สิบอกว่า
แต่ละมือพี่ไห่มาเล่น
แต่ละมื้อมีไผมาเนาะ
ศิลปินเนี่ยเออ
มื้อที่หนึ่งเนสกาแฟคลีนเองผ้าเบาอย่างบ่เข้าใจเนาะ
เออ
มื้อที่สองโชค โชครถแห่มั้ง
เออวงเออวงเยสอินดี้
ที่สอง เออแล้วก็มีกระต่ายมีเปิ้ลปทุมราชพงศิษฐ์คัมภีร์ อ่าไทยดานิดลาบานูนโอ้ต้อมอยากดูลาบานูนชอบ
เจ็ดวันที่เจ็ดเออ
ชอบลาบานูนเอมหาสิงห์แล้วก็ปูพงศิษฐ์ ชอบมาก นี่ก็จะเป็นหน้างานครับพี่น้องนี่ ยังไง นั่นไง นั่นไงมาแล้วไงเห็นไหมทุกคน งามเลย ไปพี่ เราไปทางในงานกัน หลายเลย โซนขายของกินบ่อย่างในโคตรหลายเลยพี่น้อง แต่ว่าต้องกระซิทายไปเบิ่งในงานก่อน โอ้ขายอย่างก็ได้เลยยังซื้อโคตรหลายแบบนี้
อร่อยใช้น้ำตาลโตนดในการทำขนมหม้อแกงไม่ใส่แป้ง
ตอนนี้ไรแมนต้อมสิเข้าไปเบิ่งในงานกันเนาะ กินกินแล้วว่ามีหมูด้วย
ตรงไหน เก็บคูปองมาด้วย
ก้อนนม
เดินดูให้ทั่วคุณพี่ของรางวัลมีเยอะค่ะ อ่ะเขามาเลยค่ะด้านในยังว่างอยู่ เข้ามาเลยนะเดินตรงเข้ามาค่ะเก้าอี้ว่างเข้ามาเลยจ้า
ไปไป
ป๋องไม่โดนครับ อันนี้เคยเล่นไหมพี่ลองปีใหม่ ปลาแค่ตุ๊กตาล่วงกระป๋องไม่ล่วงครับเล่นได้ปลาได้ครับ
โธ่ ยิงแม่นแท้
ลูกกับตัวเลยกติกาง่ายๆปลาแค่ตัวการ์ตูนตกกระป๋องไม่ตกครับ เล่นได้ปลาได้ครับ ลูกละตัว
อย่างกันอยู่นี่เนาะนี่ คนมาปุ้มหลายหลาย
จะเป็นบูธของนะครับด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้านนี้แหละครับสนใจด้านปศุสัตว์การเกษตรตรงนี้ครับใกล้ๆ
ต้องมาเบิ่งใกล้ๆแล้วว่าเขาเฮ็ดหยังเนาะ อุ้ยมีงูมีงู
อ่า ยิงปืนก็ด้านนี้แหละครับของที่กองบินยี่สิบสามนะครับนะ ทดสอบความทดสอบความแม่นยำกันหน่อย
คนมาเบิ่งหลายหลาย
มารอบนี้ดูงูกันต่ออ่ะปรบมือดังต้อนรับกองคาราวานงูหน่อยครับ
เออ ฟังเขมรเออคิดถึงบ้านเนาะอามเนาะ เออเปิดเพลงสุรินทร์เขมรนี่คิดถึงบ้านเลยผมคิดถึงเมียอยู่ที่บ้านเนาะอามเนาะ เมื่อกี้เห็นแม่งูจงอางแล้วนะอ่ะเอาจุลูกจงอางเดินหน้ามาเด้ เออเอาลูกจงอางให้ดูหน่อยสิครับมามาพี่น้องกระเถิบเดินหน้าติดเชือกสีแดงเลยฮะ เฮ้เฮ้ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูลูกจงอางสักหนึ่งตัวก่อนนะครับ เออแต่คนไหนนั่งอยู่ยืนขึ้นเลยนะตัวนี้มันดุหน่อยนะอ่าจับลูกจับหลานท่านดีๆนะครับนะอ่ามามา อ่ะออกมาเลยครับผมงูจงอางเขาเรียกปูเบ๊กกับใบ
กลัวเลยกลัวเลย
กันและเงือกเฮ้ย อ่าโชว์ให้พี่น้องดูจงอางตัวเล็กก่อนครับ
งูงู งูมาแล้วงู
อ่ะค่อยๆล่อค่อยๆดึงออกมา ระวังด้วยนะไอ้เท่ากลางคืนงูมันไว
นั่นไงนั่นไง
นี่แหละฮะงูจงอางโอ้โหดูมันอ้าปากเห็นไหมฮะเฮ้ยระวัง อย่าอย่าแกะสิว อ่าระวังด้วย นี่แหละฮะอันนี้เป็นลูกของไอ้ตัวบากีนี่นะครับเห็นไหมอ่าออกมาสุดตัวเลยลูกอ่าพี่น้องดูใกล้ๆได้รับไอ้ระวัง รับประกันความปลอดภัยฮะ อ่าถ้ามืออ่าถ้าหมองูยังจับหางูอยู่ก็พี่น้องไม่ต้องวิ่งนะ
เป็นอะไร อุ้ย
แต่ถ้าหลุดมือไปก็ตัวใครตัวมันนะฮะ ไม่ต้องห่วงโอ้ยวันนี้ยืนสวยเลยเห็นไหมถ่ายรูปได้เลยนะอ่าให้มันแผ่สวยๆอ่าให้ลัดล่อไว้ล่อไว้หันมานี่ลูกอิงฟ้า อ่าตัวนี้ชื่อน้องอิงฟ้าไหมหุ่นเหมือนอิงฟ้าเลย อ่า มีกล้องขึ้นกล้องเลยนะ มีคนจะเอาคล้องคอถ่ายรูปไหมครับถ่ายฟรีนะ เออผมไม่เก็บตังค์หรอกฮะเออไม่ต้องคิดอะไรมากคิดว่าเป็นภาพสุดท้ายในชีวิตเราก็พอ เออเอาภาพแรกนะนั่นนั่นนั่น งูนี่เลื้อยไวนะเออหมองูทำหลุดมือไปคนดูดอนไวกับงูผมอีกนะฮะ เออเลื้อยมากูวิ่งแน่เอาละพี่น้องเห็นลูกงูจงอางแล้วแผลสวยนะผมขอเก็บเลยนะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะให้ดูตัวใหญ่เลยนะแปดสิบโลยาวเกือบหกเมตร อ่ะตอนนี้เก็บน้องอิงฟ้าลงลังไปอ่ะอิงฟ้าลงลังเลยนะระวังด้วยเฮ้ยมึงอย่ามาใกล้กู เออกูบูบนรถกูไม่มีทางไป เดี๋ยวไปต่อยกันอยู่บนรถแล้วยุ่งเลยอ่าต่อยกับงูนี่แหละ อ่ามามาเดี๋ยวผมขอเก็บตัวนี้ก่อนนะลงลังเอ้ยขาอุ้ย ไอ้ลี่เล่นงูแล้วเสียว กูฝันยังไม่ได้กินข้าวต้มอยู่นะอ่าลงลังอิงฟ้า อิงฟ้าลูกเฮ้ยโอ้โหดูบะสับเนี่ยฮะอ่ามันฉกหนักเหมือนช้างบ้านสุรินทร์บ้านผมถีบเลย อ่าสุรินทร์เหลาอ่ามามาเออโอ้โหดูมันอ้าปาก เออคุณเมื่อไหร่คุณจะหาคำตอบผมสักทีว่าคุณอาร์มทำไมต้องเหลาด้วยวะ สุรินทร์เหลา อ่า อ่าคุณอาร์ม <laughs> อย่าเพิ่งวอกแวกเดี๋ยวอิงฟ้าสับหน้าผากมึงเลยยุ่งเลยนะอ่า อิงฟ้านี่มันฉกสวยฉกแล้วก็ฉกสูงซะด้วย อ่ะตอนนี้มาเดี๋ยวยกหลังงูเห่าเดินหน้ามาเลยครับ อ่ะตอนนี้มาดูงูเห่านะเปรียบเทียบเลยนะอ่ะด้านขวามือเถิบมาเลยครับอ่ะด้านหน้าเถิบมาซ้ายมือเถิบมาเลยครับอ่าเปรียบเทียบกับงูเห่ากับงูจงอางกัน บางคนเห็นงูเห่าบอกงูจงอางเห็นงูจงอางบอกเป็นงูสิงเลยนะอันนี้งูจงอางเขาเรียกว่างูเห่าชาบาฮะชาบาร้อยดอกแผ่สวยนะ คนแขกคนอินเดียเห็นงูเห่าแบบนี้แผ่มาเบี้ยเขายกมือไหว้เลยนะเขาบอกฮารามงูเทพเจ้า คนไทยเห็นไม่ยกมือไหว้แม่เอาไม้ไหว้เพราะงูแก้มเหล้ากูนี่หว่า <laughs> อ่าแต่ผมเลี้ยงงูผมไม่กินงูนะครับนะเห็นไหมมีผ้าก็เอาผ้าไปล่อไม่มีผ้าทำแบบผมก็ได้ดุเหรอลูกอ่ะถ้าดุนี่มือกัดเลยเอา กัดหรือเปล่า กัดไหมลูกอ่ะถ้าไม่กัดหมอบลงไปลูก หมอบลงไปลูก หมอบลงไปลูก มือกูสั่นแล้วนะ <laughs> หมอบลงลูก หมอบได้นะครับ แต่พี่น้องไปเจออย่าไปทำแบบผมนะครับนะ <laughs> ไม่ใช่เห็นงูเห่าแผ่มาเบี้ยอีแก่มือพ่อกัดเลยแบบไม่กัดก็หมอบลงไปเลยป๊อกเรียนงูไม่หมอบคุณหมอบแทนงูนะ <laughs> อย่าไปทำแบบผมนะพี่นะผมมีดีมาอวดนะแต่ผมไม่ได้อวดดีนะครับอันนี้ผมไปเรียนมาวิชาจับงูเอามาให้ดูตัวใหญ่ดีกว่าแปดสิบโลนะ อ่าผมก็อันนี้เป็นรอบสุดท้ายสำหรับผมแล้วผมโชว์มาตั้งแต่ตีห้าแล้ว ยังไม่ได้หยุดเลย <laughs> โอ้โหแล้วมึงจะรีบไปไหนของมึง แกมึงยังไม่หยุดอีก เห็นบ่ละแม่ เห็นหน่อยเดียวพอพอ
ยัง ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
พอบอกกูเห็นแต่ถัง ฝั่งนี้เห็นแต่ถังไหมเนาะถังใบละร้อยอะบ้านเราขายเยอะเลยนะไอ้ร้านร้อยเดียวเนี่ยเยอะมากเลยถังแบบเนี้ยเขาว่าอะไรล่ะ
ไปเร็ว
มองไม่ทันเลย มึงก็ลากอย่างก็สิบล้อเมายาบ้าเหมือนไปตามผัวไปกินเหล้าไงก็ไม่รู้เออที่หลังเดินช้าๆเดี๋ยวเขาจะด่าแม่ผมจริงไหมพ่อเพราะอะไรนะพ่อถือไว้นะ อ่ะพ่อส่งบ่ ส่งรองเท้าบ่พออ๋อสบายแล้วพ่อปีหนึ่งเจอซื้อครั้งหนึ่งแล้วพ่อเนาะ อ่า <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะดูงูตัวนี้ก่อนนะแล้วผมก็จะปล่อยงูใหญ่ให้ดูแล้วผมก็เลิกเลยแปดสิบโล
ห้า
น้ำน้ำน้ำ <laughs> ให้พี่น้องมีรอยยิ้มหน่อยนะ ดูงูต้องมีรอยยิ้มนะอย่าเครียดนะยิ้มแล้วรวยนะยิ้มแล้วหมดหนี้นะบางคนบอกยิ้มไม่ออกกูจะเป็นหนี้ธกสอีกนานเลยยิ้มไหมครับอ่ะคุณออกมาเลยก็ได้เดี๋ยวมันแท้งนะอ่าผมจะไม่ใช่ตอขอเกาะหรอกเดี๋ยวมันแท้งนะมันกำลังท้องอยู่ ตัวมันน่าเกลียดน่ากลัวครับเห็นไหม ถ้าบ้านเรามีเอามาขายนะตัวละสี่พันพ่อใหญ่ อันนี้บางคนบอกมันใช่งูไหมใช่นะครับ พี่น้องเข้าไปใน Google Search ดูนะขอพิมพ์ว่างูงวงช้าง คนภาคกลางเรียกว่างูงวงช้างนะแต่คนอีสานบ้านเราเรียกว่างูหนามบักมี่อ่ะผมปล่อยให้ดูนานๆนะถ้ามันไม่เลื้อยแต่ถ้ามันเลื้อยหาน้ำผมขอแช่น้ำนอนเดี๋ยวมันตายครับจับได้นะไม่กัดหรอกเนี่ยจับได้ เนี่ยไม่กัดนะแต่อย่าจับหัวมันถ้าจับหัวแล้วไฟช็อต มันมีกระแสสิบสองโวลต์นะกระแสไฟแม่เจ็บจับได้ ใจเย็นใจใจเย็นใจเย็นอะไรโอ้ อะไรไอ้นาย จะเดินบ่ลูกโอ้ยคนอุดรนี่ตูดไวเหลือเกิน เออบางคนบอกบักหาไอ้กูตื่นเบิร์ด ขอโทษนะที่ผมทำให้ตกใจนะครับคนโบราณเขาบอกเอาไว้พี่คนไหนตกใจนะแม่นะเขาบอกจะหมดเคราะห์แล้วเห็นไหมหมดเคราะห์แล้วนะพ่อมีแต่รอยยิ้มนะครับยิ้มนะยิ้มขอให้รวยครับมาดูตัวใหญ่ดีกว่าแปดสิบโลยาวเกือบหกเมตรแต่คนไหนอยากดูงูผมตัวนี้ผมไม่ขออะไรนะไม่ต้องให้ตังค์ผมนะผมพอมีอยู่มีกินแม่ไม่ถึงก็รวยหรอกครับแต่ผมก็ไม่เป็นหนี้ใครอ่ะแต่คนไหนอยากดูงูตัวนี้ขอกำลังแรงใจคืนนี้ผมโชว์ไปคืนที่สามแล้วขอเสียงตบมือดังๆต้อนรับงูตัวใหญ่หน่อยครับ พอละฮะหนกหูครับ แหมคนตั้งเยอะตั้งเยอะดังเปาะๆแปะๆคนอุดรเนี่ยขี้ถี่ห่อตบมือเบิงกับเบิงฟี่ขี้ถี่มักมวน <laughs> หยอกเล่นนะแม่มาดูเลยดีกว่าเนาะพูดให้พี่น้องมีรอยยิ้มนะครับมาดูตัวใหญ่เลยแปดสิบโล แต่ผมบอกก่อนนะครับรอบนี้นะแม่นะนะพ่อถ้าใครไม่ได้ดูงูผมตัวนี้ผมเสียใจด้วยนะ เพราะวันที่หนึ่งวันเปิดงานผมโชว์อยู่ตรงนี้นะ พอดีมันตรงเอาวันหวยออกคุณแม่ผมมางูออกมาขดไปเลขกลางผืนผ้ายางผืนเนี้ยเชื่อไหมครับมันขดไปเลขศูนย์กับเลขแปดนะเขาถูกหวยกระงูผมนี่หลายคนแต่ผมพูดอย่าเพิ่งเชื่อผมเลยเหมือนผมเข้าข้างตัวเองแต่ถ้าใครเชื่อนะชอบเสี่ยงโชคไหมตีหวยงูเป็นไหมถ้าผมไม่แน่จริงผมไม่อยู่สิบสองวันสิบสองคืนนะพ่อเอาสิถ้าชอบเสี่ยงโชคตีเองนะไม่ต้องถามผมเลขอะไรนะเพราะผมไม่ใช่หมอให้หวยนะครับอ่ะดูเลยครับอ่ะกินน้ำซะลูก เดี๋ยวออกมาขดเป็นเลขเหมือนงวดที่ผ่านมาคนไหนเห็นงูใหญ่รอบนี้ได้เด้อมีหนี้ธกสเงินล้านนะผมก็ขอให้หมดหนี้ธกสเงินล้านวัยรุ่นหนุ่มสาวเห็นนะผมขอให้มีรถใหม่ๆนะครับขี่คนละคันแต่การปล่อยแม่งูใหญ่แปดสิบโลผมบอกก่อนนะผมจะไม่ปล่อยแบบงูเห่าตัวเมื่อกี้นี่นะครับผมปล่อยแบบงูเห่านะผมก็ปล่อยได้ดูแล้วไม่รวยนะดูแล้วไม่มีโชคเดี๋ยวผมจะขอใช้คาถาเก้าตัวครับ
เหมือนเสี่ยวๆยังไงไม่รู้
ที่ผมร่ำเรียนกับหลวงพ่อผมมานะเดี๋ยวเอามาฝังลงล่างงูใหญ่ขดเป็นเลขดูเสร็จไปยิงปืนนะที่สนามกองบินยี่สิบสามของคุณพี่ทหารแล้วก็เดินเที่ยวในงานกลับบ้านใครบ้านมันไปเลยอ่ะใครว่างขอทูบให้ผมเก้าดอกเลยครับอ่ะผมจะรีบแสดงเดี๋ยวมันจะดึกนะแต่รอบนี้ผมขอเคล็ดนะไม่ต้องตบมือแล้วนะไม่ต้องให้ตังค์ขอเคล็ดพี่น้องคนดูนิดเดียว พี่น้องด้านซ้ายด้านหน้าด้านขวามือทุกท่านนะครับพี่น้องช่วยกระเถิบเดินหน้าเอาหน้าแข้งมาชนเชือกสีแดงๆให้ผมหน่อยได้ไหมคนละเก้าสองก็อาเดินหน้ามาพ่อขอบคุณพ่อนี่คนจะถูกเลขเห็นไหมเขาจะเรียกง่ายๆขอบคุณมาเดินหน้าเอาโชคหน่อยครับรับโชคกลับบ้านนะสาธุหลวงพ่อ หลวงพ่อครับคนไหนเขาเดินหน้าติดเชือกสีแดงของลูกได้นะครับขอให้เขาเห็นสามตัวตรงๆนะหลวงพ่อคนไหนเขาไม่กระเถิบมาเขาย่ำอยู่กับที่ก็ขอให้เป็นหนี้หลายๆเด้อ
เอาใส่ใส่ใส่
<laughs> อันนี้อันนี้ผมเอาเล่นด้วยเมียใครจะไปแช่งคนดูไอ้นี่ผมเรียกมาดูใกล้ๆไม่ใช่อะไรหรอกไปยืนไกลเดี๋ยวโชคลาภมันจะไปไม่ถึงเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะผมไม่ได้ขายยานะพ่อใหญ่เดี๋ยวผมจะขอเวลาบอกครูบาอาจารย์ผมแป๊บหนึ่งเพราะผมเป็นศิษย์มีครูครับด้านหลังแบ็กกราวด์ทำเพลงให้ผมแป๊บหนึ่ง
ต้องมีผู้ชายจริง
ราชฝังลงล่างงูตัวใหญ่วิชาชุดนี้มีจริงครับคนไหนบวชเรียนมานี่รู้ดีอ่ะใครว่างไหมครับเดี๋ยวช่วยมาเปิดกรงูออกให้ผมหน่อยเดี๋ยวคุณล็อกแบบนี้ครับงูออกมาไม่ได้หนึ่งกับเจ็ดเหมือนกันนะครับสามกับแปดคล้ายกันหกกับเก้าตัวเดียวกันทางนี้เห็นเป็นเลขหกนะฮะทางนี้เห็นเป็นเลขเก้าไม่ต้องเถียงกันแบบงวดที่ผ่านมานะแม่หกกับเก้ามันตัวเดียวกันด้านซ้ายมือเห็นขอให้รวยนะครับด้านหน้าเห็นขอให้รวยขวามือเห็นขอให้รวยทุกคนครับมาจับสายตาดูงูใหญ่ให้โชคเลยครับ งูใหญ่มีจริงหรือเปล่าครับให้โชคแม่นจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาพิสูจน์พร้อมๆกันนะครับแต่ก่อนผมจะปล่อยงูใหญ่ออกให้พี่น้องดูทั้งตัวเดี๋ยววันนี้โชคดีหน่อยนะครับพี่น้องมายืนดูงูผมตรงนี้นะพ่อนะไม่เดินหนีผมไปสักก้าวเดียวนะฮะผมมีข่าวดีมาบอกก่อนจะปีใหม่ปีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับคนไหนเป็นคนจนนะครับมีแต่คนดูถูกการงานไม่ก้าวหน้าการค้าไม่เคยร่ำรวยโชคลาภไม่เคยมีเดี๋ยวถ้าไม่เดินออกจากตัวนี้ไปก้าวเดียวนะพ่อใหญ่เดี๋ยวผมครับจะแจกบุญบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกให้พี่น้องเอาไปกราบไหว้บูชาคนละองค์ผมได้มาหนึ่งองค์เชื่อไหมครับผมมีรถสองคันผมมีบ้านสองหลังผมมีไร่มีนาให้เขาเช่าเพราะบุญบารมีของหลวงพ่อรวยไม่ได้อวดว่าผมรวยนะเมื่อก่อนผมจนขนมตกลงดินผมเก็บขึ้นมากินนุ่งกางเกงตูดขาดขาดเดินตามตูดเพื่อนไปเที่ยวเพื่อนฝูงดูถูกตั้งแต่ผมบูชาหลวงพ่อรวยทุกวันนี้หน้ามือไปหลังมือฮะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวอวดให้ดูหน่อยนะครับนี่ไงครับ
ตัวนั้นไม่ขยับตัวนั้น ตายไหมนะ อีกตัวหนึ่งอ่ะ
บุญบารมีฮะเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกอำเภอภาชีฮะจังหวัดอยุธยาเดี๋ยวถ้ารอบนี้ใครไม่เดินหนีผมนะเดี๋ยวผมจะแจกให้ฟรีคนละองค์นะหลวงพ่อรวยเงินบาทเดียวสลึงเดียวไม่ต้องให้ผมนะแต่ผมแจกให้ไปผมขอร้องอย่างเดียวได้ไหมครับคุณอย่าเอาไปลองมีดลองปืนนะหลวงพ่อท่านห้ามคนไหนอยากลองตรงเนี้ยผมให้ลองครับพี่ลองทางนะเมตตาที่บ้านขายของไหมครับขายของมาเป็นปีมีแต่หนี้มีแต่สินเดี๋ยวอยากจะขายของดีเอาสิผมจะแจกให้เอาไปบูชาว่าจะขายของดีเหมือนเจนิดอยู่ขอนแก่นหรือเปล่าแกขายปลาทูนึ่งครับได้กำไรวันละสองสามหมื่นทุกวันนี้ไปดูแกใหม่สิครับใส่ทองผมจะให้คนไม่มีโชคนะเพราะเดินออกจากวงผมไปให้หมดก่อนนะครับผมจะให้เหลือแต่คนมีโชคอยู่ตรงนี้นะขอบอกคนอับโชคอะอยู่ตรงเนี้ยจะทำให้คนมีโชคอับโชคไปด้วยบางคนด่าผมในใจเนี่ยผมก็รู้ ไอ้นี่พูดนานชิบหายเลยงูไม่ปล่อยสักที ขนาดคุณไปนั่งฟังพระเทศน์คุณยังบ่นหลวงพ่อเลยหลวงพ่อเทศนานจังหวะเมื่อยมือแต่เวลาไปนั่งกินเหล้าเล่นไพ่สว่างคาตาเสียงานเสียการไม่บ่นซักคำเลยบางคนเห็นพระยังเดินหนีเลยครับเดินสวนกับพระยังไม่กล้ายกมือไหว้เลยร่างกายพี่น้องสบายดี ในคอน่ะไม่แขวนพระก็หรอกครับเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาหาพระนู้นพระนี้เอามาแขวนเต็มคอไปหมดนี่ดูเลยยืนดูงูผมนี่เป็นร้อยคนเลยนะแขวนพระยังไม่ถึงสิบคนเลยผมพูดเรื่องพระให้ฟังแล้วน่าน้อยใจนะพ่อใหญ่บางคนสะกิดกันออกไปข้างนอกทีละคนสองคนคนเราตายไปไม่พ้นพระนะครับดูงูใหญ่พร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอดับธูปตรงนี้ก่อนนะครับ ผมดับธูปตรงนี้สามดอกมีความหมายนะเหมือนดับไฟในใจพี่น้องคนไหนเจ็บป่วยไม่สบายเสนียดจังไรอยู่ในตัวของพี่น้องผมขอให้ดับพร้อมกับธูปผมนะวันที่สิบหกลอตเตอรี่ออกขอให้ได้เงินหมื่นถือเงินแสนเงินล้านเข้าบ้านกันทุกคนเลยนะขอให้พี่น้องตรงนี้โชคดีผมขอให้รวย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 ทุกคนเด้ออ่ะยกมือสาธุขึ้นไปเลย
สาธุ สาธุเอา
ขอให้พี่น้องโชคดีกับแม่งูผมช่วงปีใหม่นี้แล้วกันขอบอกแล้วไงครับว่าไสยศาสตร์นะครับคนไหนรับถูกรวยไม่รู้ตัวนะครับแม่เห็นงูเหมือนเห็นเงินนะเพราะงูนะเป็นสัตว์นำโชคถ้าไม่มีงองูเงินกับทองมันเขียนไม่ได้เดี๋ยวผมเปิดฝางูออกให้กว้างเลยครับพี่น้องตรงเนี้ยเปิดใจให้กว้างนะอย่าทำจิตใจคับแคบเดี๋ยวจะหากินกันไม่รวยครับ
โอ้โห
ฝั่งนี้เห็นงูไหมครับ ตัวใหญ่ไหมครับฝั่งนี้เห็นงูไหมครับตัวใหญ่ไหมคุณน้องตัวใหญ่นะผมไม่มีงูใหญ่ให้ดูเดี๋ยวตะโกนด่าผมดังๆได้เลยผมแสดงมาหลายสถานที่แล้วไม่มีใครเข้ามาด่าผมหรอกมีแต่เขาถามหาแต่ก่อนผมจะปล่อยแม่ออกมาทั้งตัวเลยนะผมเหลือเวลาแค่ห้านาทีนี่แหละขอถามพี่น้องตรงนี้เป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมเพราะผมก็จะเลิกแล้วขอถามเป็นครั้งสุดท้ายนะพี่น้องมายืนดูผมตรงเนี้ยมีคนชอบซื้อเลขซื้อหวยไหมครับ ไม่ต้องยกมือเอามือลงพี่ถามเป็นแฟนพันธุ์แท้ ยิ้มให้ผมก็พอ บางคนบอกยิ้มไม่ออกเมื่อวานก่อนนี้ศูนย์แปดแดกกูไปเยอะเลย <laughs> บางคนซื้อบนออกล่างนะแทงล่างออกบนเลยบางคนก็ซื้อจริงซื้อจังเลยแม่ไม่เคยใกล้เคียงเลยนะได้จะเฉียวเสียวอย่างเดียวมีไหมเดี๋ยวพี่น้องอยากจะถูกลอตเตอรี่บ่อยๆเหมือนผมเดี๋ยวตั้งใจฟังให้ดีนะพ่อเดี๋ยวผมบอกให้เป็นเคสวิชาชุดเนี้ยผมทำบ่อยตั้งใจฟังนะเดี๋ยวผมจะแจกบุญบารมีฮะเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกให้พี่น้องเอาไปบูชาใครอยากขอเลขขอหวยนะ ขอก็หลวงพ่อรวยให้ขอวันพระอย่าไปขอทุกวันนะมันเป็นเคสรู้จักวันสบายงูสะเดาะเข้าไปในตัวเออแล้ววันนี้โชคดีด้วยครับ ผมมีของดีมาฝาก อยู่ในซองนี่นะครับเอาไปเปิดดูที่บ้านมีคนชอบซื้อเลขใช่ไหมแม่เอาไปเปิดดูหน่อยนะที่บ้านนะพองวดที่ผ่านมาแปดศูนย์ห้ามันอยู่ในซองนี้มาแล้วกระดาษแผ่นแค่นี้มันเช็ดตูดไม่เกลี้ยงหรอกครับแต่มันทำให้คนจนนะหมดหนี้มาหลายคนเอาเนี่ยนะโอ้ผมเริ่มขยับตัวเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมให้เป็นชุดแบบนี้แล้วกันเนาะ เงินหนึ่งร้อยบาท
ตัวนี้ก็สิเป็นจุดที่ว่า เขาเฮ็ดไว้ให้ถ่ายรูปเนาะนี่
ขอบพระคุณท่านนายอำเภอพร้อมคุณนายนะคะขออีกหนึ่งรางวัลค่ะนายคะขออนุญาต
นี่ งานโชว์บ่หลายเนาะแต่ว่า คนอยู่ทางหน้าหัน มีโชว์งานพร้อม มีโชว์งานฟ้อนเนาะ
อีกหนึ่งรางวัลนะคะผู้โชคดีนะคะได้รับพัดลมตั้งโต๊ะนะคะ
แสดงบทฟ้อนห้องเพลงเนาะจุดนี้นี่เนาะนี่ แต่ว่าเขาเจ้าโซก็บ่หลายซ้ำขอนแก่นซ้ำนี่ เนาะ ขอนแก่นขอนแก่นหลายกว่าเนาะเขาโซเนาะไป บ่ไปหยังเอาไปเลาะเบิ่งแนวอื่น มิกกี้เสียเวลาไปเบิ่งตัวงูหันเกือบ โดนเติบเอาซะแบบปวดขาเลย บ่สุดจักเถื่อเนาะ
แม่
พอสุดโตนั่นโตนี่สุดท้าย
จ้า
ขายผ้า
ของเราได้เลย
แม่พี่น้องผู้ที่กำลังที่เดินทางมา
เดี๋ยวต้อมจะไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดอีหยังเราอยู่ทางหน้า
หรือว่าอยากจะมารวมทำบุญกับกาชาดพี่น้องเอ้ยบัตรละยี่สิบบาทมันบ่แพงหาใบก็แค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นอยากให้พี่ให้น้องได้มีโอกาสได้มาซอยกันบางคนบอกว่าบ่เคยไปวัดจ้าเถื่อพี่น้องหารู้ไหมว่ามาจับอยู่ที่มัจฉากาชาตินี่มีโอกาสได้เฮ็ดบุญบ่เคยได้เฮ็ดบุญจักเถื่อเฮ็ดแล้วมันอิ่มใจแล้วรายได้ทั้งเบิดนี่บ่ได้เข้ากระเป๋าผู้ใดผู้ใดผู้หนึ่งเด้
โอ้ย เห็นบ่ทุกคน ต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่ง โอ้
แมนค่ะไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ไปสัก อื อ
ตลอดเลยเวลามีเหตุอย่างเช่นอัคคีภัย
โอ้ยตาย
แม่
อุ้ยมาเยอะ
เฮ็ดอีหยังเนาะ
ชมพูถูกใจนะคะหวานแหววเลยรางวัลนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะ
คนมาหลายหลายนี่
รางวัลโชคดีนะคะมาจาก
ปา
จังหวัดหนองบัวลำพู
ปาถึงมาไก่นี่ก็ดี
ค่ะ
รางวัลสนับสนุนโดยจากคุณเดชาอำเภอ
อันนี้มันจับสลากว่ะมันมีสลากงั้น
ข้างในจะมีเบอร์
บ้านดุงสนับสนุน
แล้วช้อนมาแล้วก็ข้างในเบอร์เปิดให้เบอร์อะไรก็คือในรางวัลนั้นแหละ
มอบรางวัลให้พี่น้องสีชมพู
โอ้แล้วก็จะได้ตามนี้เลย
ใช่ใช่อ่าเรามาแจกก็
แบบนี้
แล้วถูกต้องเลยนะคะผู้ที่ได้รับ
จักรยานที่ออกโทรทัศน์ตู้เย็นโทร
โอ
รางวัลนางสาวรัชนีทองวันขอเรียนเชิญ
้ อือฮึ
เชิญ
เก้านี่เบอร์ยี่สิบสามเบอร์
โอ้โหรางวัลเยอะมาก
อ่า
นะคะ
เนี่ยมันก็มีหลายเบอร์
ตัวแทน
อันหนึ่งสาวบาทแม่นบ่
อ่ะอันนี้สามอันให้เจ้าหน้าที่ช้อนแล้วให้เจ้าหน้าที่เป็นคนเปิด
เออ อะไรนี่
เจ้าหน้าที่เป็นคนเปิดใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมช้อนเอง
เออช้อนแล้วใส่
สามอันใช่ไหม
ขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะคะรางวัลใหญ่อีกหนึ่งรางวัลตามมาติดๆนะคะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะสีชมพู
สามอันสามอัน
ในโอกาสนี้นะคะก็เรียนเชิญท่านอิทธิพลต่อนะคะส่วนผู้ที่โชคดีนะคะมาจาก
ให้เพื่อน ให้เพื่อนให้เพื่อน
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขอเชิญนางสาวรัชรินประกิรักษาค่ะรับมอบรางวัลนะ
สามอัน สอง
มา
คะเชิญค่ะ
เอ้ตอนนี้ถ้าเปิดบ้างเนาะ
อันนี้เป็นให้เจ้าหน้าที่เพิ่นเปิดให้นะครับเด้อ
มาแล้วนะคะผู้โชคดีของ
โอ้แม่นวะ
ครับ
โอเคไปไปเบิ้
เรานะคะ
ให้เพิ่นสิครับไปเลยครับไปเลยครับ
งไปเบิ้งไป โอ้
รางวัลตั้ง
โอ
เชิญ
โต๊ะพัดลม
เคโอเค
เชิญไปเชิญ
ตั้งโต๊ะนะคะสีชมพูสวยงามนะคะ
เจ้าหน้าที่เปิดอยู่พี่เนาะนี่ ว่ากัน ลองมึงดูสิได้อีช้างแด
ขอบพระคุณนะคะมาอีกแล้วนะคะขอ
เออครับเอาไปขึ้นรางวัล
ยังรู้เลย อะไรวะ
คอควายที่ทางไหนนะ
ค่ะรางวัลใหญ่ของเราออกอีกแล้วนะคะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะสีชมพูนะคะ
กอไก่
ได้แก่คุณ
หมายเลขหนึ่งต่อไป
กอคอ
ศาสตราพลหมายมั่นนะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีขอเชิญค่ะแล้วก็มอบรางวัลโดยท่านผอเช่นเดิมนะคะ
หมายเลขหนึ่ง เลขอะไร
อะไรตัวอะไร กอ
อ่าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วย
กอขอคอเลยว่ะ
ได้อะไรวันนี้
นะคะ
นั่นแหละกอขอคอไปรถมา
ไปไปไปเบิ้งไปเบิ้งพวกมีหนึ่งสองสามออกมาเนาะ
อ่าพร้อมนะคะขออนุญาตตัว
ก็ เออ ก็ขอคอโอ้โหเรียงกันเลยนะเนี่ย
ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ
อย่างละหนึ่ง มูลค่าหกสิบบาท
เออว่าเออ
โอ้โห
บาท
ได้เยอะเชียวทุกคนเนี่ย
ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่มอบรางวัลขอบคุณค่ะ
หกสิบบาท ไปไปไป
ขอบคุณค่ะ
ไป
ขอมีต่อนะคะต่อรางวัลของเรานะคะต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ถ้า กลัวอยู่นานกลัวจะได้มอเตอร์ไซค์ไปพี่ อยู่ในต้อมก็อยู่ที่ จุดที่ว่าโซควายเนาะ นี่อุดรธานี วิถีคนวิถีควายเนาะเขาไปเบิ้งเลยเนาะแม่นอีหยังคนเข้ามาเบิ้งหลายหลายนี่ โอ้มีควาย ควายงาม ฮะ ควายงามใช่ นี่ไง ใหญ่มากเลยพี่ โอ้โห
ก็ให้ เจ้าขวัญเข้าของเข้าพักก่อนนะครับ รับแขกนานแล้วนะครับ
ทำไมมันใหญ่จัง
ใช่ครับร้อนอากาศร้อนนะครับ
ถ่ายรูปกับควาย ถ้ามีรูปกับควายจะได้นี่ไง
นี่ครับมอบบัตรเลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
มาครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ได้บัตรจอดรถเอาเอาไปพี่ผมไม่ได้ใช้หรอก มีแจกบัตรส่วนลด
เดี๋ยวแจกครับ
อันนั้นควายเผือกโอ้โหตัวใหญ่มากเลย ไอ้ตัวเมียเหรอครับ ตัวผู้ชื่ออะไรครับนี่ครับ โอเคเนาะตอนนี้กับ ต้อมกำลังสิย่างกลับแล้วเพราะว่า ในงานกับ บ่ได้มีอีหยังโซหลายเนาะ บ่ซ้ำตัวขอนแก่นซ้ำ ขอนแก่นทันโซหลายกว่านี้เลย จัดงานใหญ่กว่านี้ <laughs> ตามที่ต้อมเบิ่งนี่ แต่ว่าเห็นเห็นทุกคนว่าว่า อ่ะงานงานทุ่งศรีเมืองนี่จะเป็นงานที่ว่าใหญ่กว่าอยู่ขอนแก่นเนาะแต่ว่าเบิ่งตัวจริงแล้วอ่า อยู่ขอนแก่นใหญ่กว่างานใหม่ใหญ่กว่าเนาะ โอเค ต้อมกระทายบรรยากาศให้เบิ่งซ้ำนี่แหละ
แก่นลงทุนเยอะกว่า
อ่า
แต่ละอำเภอทำเป็นบ้านเป็นอะไร
อืม
การนี้เป็นธรรมดา
ด้วย เนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ต้อมอีกครั้งเด้อ โอเค บ๊ายบาย